เพจ
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะ
ตามแนวทางไผมหาเฮงนี่
อ่ามาตามแนวทางอ่าปู เนี่ยก่อน
บึงกาฬเลย
ปู่บึงกาฬพี่น้อง อ่าชื่อนี้ เจ้ามือผวา สามตัวแตกพี่น้อง
อืม
เนาะอาทิเช่นอ่าศูนย์เจ็ดเก้าว่าปัว
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดอ่าคำสนั่นปั้นพื้นมาแล้วพี่น้อง
วันหนึ่งก็ถือกูได้
ฮะ
หนึ่งเจ็ดบ่กลับอ่ะ
หนึ่งเจ็ด
เอ้าโค้งสุดท้ายบ่ปูหรือว่าจังไหน
อืม บ่ได้ให้เจ้า
โอ
อ้า
โค้งได้
วให้มาให้หยังเจ็ดอันนั้นเก้าเก้านั่น
เขาก็ได้อยู่ได้สองหมื่นอยู่
ปา
โอ
ดโธ่
้
คนเพิ่นซื้อให้เด้
โอ้โยมเพิ่นซื้อให้
เพิ่นซื้อให้สองร้อย
อืม
โอ
สองร้อยมั้นได้หมื่นเก้าเพิ่นเลยแถมอีก
เอ้อ
เพิ่นแถม
ปาดโธ่ไปได้มาจังไหนปู่บาดนี้สิบ่ว่าจังไหน
มาจังไดปูหนึ่งเจ็ด เอาปูว่ามีได้ที่เด็ดมาหนึ่งเจ็ด
เออ มาพอมาหาเฮงยามใดให้แต่เก้าเจ็ดเจ็ดพี่น้อง อืมเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าอยู่หั่น
ปู่บึงกาฬนะพี่น้องเด้อตามแนวทางนะคะ
อ่า
ปูว่า
เอาพี่น้อง
มาโค้งสุดท้ายได้หนึ่งเจ็ด
โค้งสุดท้าย
เป็นหยังมันออกเลขเล่าเขาก็ฝากมาให้อยู่เลยล่ะ
โอ
ที่
อัน้เก้าเก้าเจ็ดน่ะ
ที่
ถือเลขเล่านี่เลขเล่าออกเจ็ดเก้าเก้าเก้าดิ
โอ้ออกต่างประเทศที่ โอ
อื
นั่นน่ะ
้
ม
อาพี่น้อง เรามาติดตามแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สำหรับปู่บึงกาฬ
ค่ะไม่มีใครรู้จะออกตัวไหน
อ่า เอา
แต่ว่าปูจะคัดให้
อ่า
แต่ว่าของปูนี่หน่อยเนาะไว้เนาะแนวทางของเพิ่น
หน่อยครับผมอ่ารุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
อืมคัดสุดๆจังสิปล่อย
อ่าโอ้บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายให้ต้นนี้ปู
ของผู้ไทยบ่ได้โทรหาเนาะปูเนาะ
อืม
สองหมื่นเนาะๆเลยติปู
เนาะเนาะ
เนาะเนาะ
ปาดโถ รับทรัพย์แหละพี่น้องเอ้ย ปาดโถปาดโถ ล่าง ตรงๆเลย
แต่ว่าก็ทำบุญ
ฮะ เอาพี่น้องได้ยินข่าว
ข้อยบ่ได้ให้เจ้านั่น
เฮ้ยใส่
เดี๋ยวเขาสิว่าเลขออกแล้วจังเว้า
ใส่ โอ
อ่านเห็นหงบ่
้ เห็นอยู่ครับ ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ด
อืม
เอาคันแม่นไว้กับทั้งบนทั้งล่างตัวสั่นเลย
อืม
ทั้งบน
อืม
เก้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
ทั้งล่าง อยู่อยู่วัดนี่ข้อยหาให้หาหกหนึ่งเลยล่ะ
ที่
อืม
โอ้พี่น้องโค้งสุดท้ายปูให้ห้า เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ด
ข้อยให้หาเก้าหนึ่งกับหาหกหนึ่งเลยล่ะมือสุดท้ายเอ้า
อืม
มันคือบ่มาล่ะบัด
พี่น้องเอ้ยเต็มเต็มเลย
เจ้าเห็นอยู่บ่
เห็นแล้วปู
เต็ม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 เลย
อืม อืม
โอ
เดี๋ยว
หนึ่งเจ็ด
้
ว่าเลขออกแล้วจัง
อ่าอ่าอ่าครับผมโอ้เสียดายเห็นเนาะปูเนาะ
อืม
คันแม่นเขาเจ้าอันอันนั้นก็จะได้ทั้งหมดทั้งล่างคนแล้วล่ะทั้งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งเจ็ดเลยติปูนี่
อืม หนึ่งเจ็ดบ่ให้กลับคือสี่สามเหรอ
โอ้ตรงๆเลย หอยปู
เอางวดนี้งวดไหม
อืม
เอาไม่ว่ากันมีทุก
เขียนลงไป
เขียนลงไป
อ่า รัฐบาลไทยหมุนอยู่เข้ากะ อันนั้นตามต่อพี่น้อง โอ้หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยพี่น้องเนาะ
อืม
ปูเอาให้เบิ่งอยู่มีหลักฐานอยู่ว่าซั่น
สายบุญเพิ่นส่งให้สายบุญเพิ่น
โอ้ไม่ออกบ่ถึก
ถือหลาย
มัดบัตรมาปู
บ้านนี้มันก็จังคือเห็นนั่นแหละแต่ว่าทางอื่นพุ่นแล้ว
โอ้ เอฟ ซี ผู้ติดติดตามเต
อืม
โอ้กลับจากขับมางวันแรกกลับไปเดิมเลยตัวนี้
ไปเดิมแล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ย
อ่ะแนวทางวันที่สิบหก
อืม
นะปู่บึงกาฬปล่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
อืม ไม่ต้องรอนานพี่น้อง
บ่ต้องรอนานแต่ว่าโค้งสุดท้ายยังไงค่อยรอ
อืม อ่า แต่ว่ารอคงอยู่ไทย
อืมข้าจะได้เด็ดๆก็จังหนึ่งเจ็ดเอาเด็ดๆคือหนึ่งเจ็ดนั่นนะปู
อ่าที่เลย ให้เพิ่นไปหาลอตเตอรี่ไว้ดูปู
อืม
เอาออกล่างบ่
อ่าลางตัวหนึ่งเจ็ดเนาะตรงๆเลยตัวน่ะว่า
อืม
เจ้าเขียนไปแล้วนะ
เอาเริ่มเลยพี่ปู
เขียนแล้วครับปู
อืม
อยู่ที่ไหน
ฉายาลงไปแล้วปู่บึงกาฬ
อืม อ่ะ
เขียนเด่นกัน
เด่น
โอ้
เด่นพี่น้องเด่น
อืม
นี่แหละโยมชื่อให้ข่อยว่าหนึ่งนั่นเลย
โอ้ โอ้ เขียวปื้อเลยที่ปู
อืม
อืม
อ่าเขียวแสดงไม่โศกกันแล้วปูเขาเป็นจังซั่น
อืมเราเราซื้อให้สองร้อยกูเทียเราซื้อเต็งให้ตัวละสองพันพุ่น
<laughs>
อื
เนี่ย
ที่
นี่เราเต็งให้สองร้อย
ม
โอ้
ข่อยบอกแล้วว่าคือกันละกับสี่สามมันหรอก
ที่
เราก็นำเลย
ปาโท
อืม
เราก็สิถือหลายอยู่
อ่า อืม โอ้ ลูกศิษย์ได้
เราก็ซื้อข่อยสองบินนี่
อืม อืม อืม
อืม
ใครยังว่าโยมเนี่ย
อืม
คนอีสานเฮานี่ล่ะเราหังไปอยู่กรุงเทพเลย
โอ้
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหา
นี่เด้ โค้งสุดท้ายเราถามข่อยว่าเหมือนสี่สามนั่นแหละหนึ่งเจ็ดเล่น้
อืม โอ
อืมข่อยส่งไล่เลยผู้ใดมีไล่ข่อย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าลางเที่ยเขาก็ลืม
อืม
ลืมโยมคือยังลืมพ่อใหญ่เฮง
อ่า ถ้าแล้วล่ะลืม
เขียนลงไป
อาเขียนแล้วครับปู
โอ้ ย
เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
น่า
อืม
มาที่ไทย
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ดโอ
เอาอีกเอาอีก
อืม
้
แล้วนี่เป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหอดย่ำได้นี่
อืม อืมกลับหัวลงมาบานนี่
อืม
อืม
มาหัน
จากเก้าเก้าเจ็ดเป็นหกหกเจ็ดบ่ปู
เออ
อืม
วันนี้เขียนสองตัว
สองตัว
อ่า
เขียนสามเจ็ด
สามเจ็ด
อืม
อื
อืมชุมนี้แล้วที่เพิ่นสิตัดนี่
ม อืม
คันตัดก็ตัดหกเจ็ดแม่นบ่
อืม
ก็มีหกเจ็ด
อืม
กับหกหกแล้วปู
อืมนี่วงกลมตัวนี้
โอ้
วงกลมเลยวงกลมทั้งสองอย่างเลยเอาสองหางเท่านี้พอ
โอ้วงกลมอันนี้ครับอันนี้บ่
โอ้
อืม
ครับปู
อ่าอ่าเท่านั้นละ
อ๋อนั่นแน่นี่
ให้เทียบัตรสุดท้ายจะมาหาข่อยอีก
อืม
โอ
มีเท่านั้นละ
้ ชุดต่องวดบ่ครับปู
อืม
ต่องวด
อืม
ฝันเห็นบักโจ
ฮะ
ฝันเห็นบักโจ
เป็นยังไงปู
เป็นไงฝันเห็นเพิ่นจังได
ข่อยเคยขี่รถมันนะเลขรถมันนี่สิหกหกเจ็ดนะ
โอ้
อันนี้
ฝันเห็นเพิ่น
เอออันนี้มันพี่ชายหรอกอันสามเจ็ดนี่
อ่ะ
ปูนิมิตต่องวด
ไป
นี่ต้องว่า
โอ้ไปเคยเคยขี่รถเพิ่น
อืม
ทะเบียนเพิ่นนี่หกหกเจ็ด
เออเพิ่นเคยอุปถากข่อยนะ
อ่าอ่าลูกศิษย์ลูกหาเก่า
ที่วันหนึ่งเจ็ดข่อยนั่งเอาอยู่ธาตุนี้
เฮ้ย
อืมปูไปนั่งซั่น
นั่งกลางเว้นเด้
เอ้าปู่เพิ่นมาว่าจังได
อืม
อันนั่งกลางเว้น
เจ้าของธาตุ
<coughs> แบบนี้นี่ก็บ่แม่นเว้าเรื่องเพิ่นเนาะ
อ่า
<coughs> ข่อยก็มาอยู่นี่ข่อยก็วนไปมาข่อยยามใบไม้หล่นแตะกี้หลายๆเนาะข่อยก็ปัดก็กวาดเฮ็ด
ครับ ครับ อ่าแม่น
พอดีวันหนึ่งก็เลยออกไป
อ่า
ออกไปเพิ่นนั่นก็บอกอยู่ดอกเพิ่นโยมก็ได้ว่าให้มาทันสงกรานต์พระป้านบ่
อ่า โอ้ครับผม
บัดนี้ข่อยก็เลยบ่บ่ได้มา
อืม
บ่ได้มาเพิ่นก็ถวายซุมพระ
อ่า
องค์ละหมื่นละหมื่นแม่นบ่
อ่า
บัดนี้ข่อยมาช่วงข่อยมานี่พอพระป่าแล้วข่อยมา
อ่า
ข่อยเลยนั่งคือน้อยใจนะ
อ่า
โอ้ยกูใส่จักห้าร้อยกูบ่ว่าดอก <laughs>
<laughs>
ข่อยก็เลย
อ่า
เดินจงกรมอยู่นี่
เออ
เดินแล้วก็นั่งเหี่ยแตกมันฮ้อนเด้
ครับ
ยามเหี่ยออกก็มาโลนน้ำโลนน้ำข่อยก็มา
อ่า
เดินเดินแล้วข่อยก็นั่งอยู่นี่
โอ้อยู่ร้านนี่ติปู
นั่งก็ยกป้ายขึ้นมันสิยากหยังเอาเนี่ยพะนะ
ที่
หนึ่งเจ็ดแดงบาลายข่อยก็
โอ้เพิ่นเลยบอกปู
เออก็โทรไปหาโยมนี่เลย
โอ
เอา
ส่งไป้เลย
ที่ปูว่านั่งหน่อยใจจักหน่อยกันเลย
ยกป้ายขึ้นเลย
ยกป้ายขึ้นเลย
แดงจึ้งคือเลยหนึ่งเจ็ด
อย่างนี้มีแต่ข่อยปัดข่อยกวาดเนาะนี่
โอ้เป็นสารพี่น้องเป็นธาตุ
อืม
โอ้ผู้ชายผู้หญิงเหรอปูยก
ภูมิเพิ่นมาให้
ผู้หญิง
ผู้หญิงยก
อืม
เอ้าเพิ่นมายกไปปู
งวดนี้
ฮะ
งวดนี้
เปิดออกมาปู
บ่บ่ทันยกดอก
แหน่สั่นแล้ว
บ่บ่ทันเห็นตัวแดงแต่ว่าหั้ง
เฮ็ดไป
นี่ล่ะ
เฮ็ด
บักกิดมันขึ้นกับบักกิดก็มาอยู่
ฮะคิดเลย
คือแบบนี้มันเป็นคล้ายๆเถียงนานี่
อ่า
มีควนหุ่มๆอยู่ว่าเนาะ
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยควนส่ำนี้นึงกูเอามือดับก็ได้ดอกว่าข้อยย้านมันไหม้หญ้าคาแหม
ครับ
ก็เลยเอามือเคาะๆเคาะๆมันทรงสิบ่ดับแหมหาน้ำก็บ่เห็นกูก็เลยยกเถียงนาเลยหงายท้องเปิ้นเวินเลยเถียงนา
อืม โอ้ง่ายติ
อืมหงายบักกิดบักกิดก็อยู่นั่นข้อยก็เลยตีเอาแต่ว่ามันก็สิมีนั่นอยู่ดอกที่เด็ดอยู่ดอกบัด
นี่เลย
ทีเด็ด
บัดพุ่น
เอา
อืม
บัดสิบสองแต่นี่ก็ว่ามันเด็ดคักละ
พูด
เด็ดละครับเราปู
มันจะสิกล้าให้วงกลมเลยเนาะ
อ
โอ
อืม
ืม้
อาพี่น้องเอ้ยยังไม่หลุดเนาะอ่า
เออ อยู่ว่าเลขคันคันปล่อยไปทางเฟซทางหยังมันก็อยากดังโพด
หกหกเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนี่เลยครับปู
อันคันเอาไปเฟซ
อืม
ตัดเลยแล้วปูมันจังมันหน่อยเลยตัดเลยเลยนี่
อืม อืม
แต่ว่างวดนี้เขาก็ให้เพิ่นแทงให้แล้วเด้
ตัวไหน
ตัวละสามร้อย
ให้ปูเอามาเบิ่งก็ได้
นะ
ป้าต้องวดเลยติ
ตัวงวดเลย
อืมต่องวดนะคะแนวทางต่องวด
ป้าถูกเป็นตัวไหนตัวไปมามานี่บ่ปู
แนวทางต่องวดปู่บึงกาฬ
คันคันคือเปิดมึงนี่มันสิเสียงเพลงขึ้นว่ะ
โอ้ยจะหอบเปิดสัน
อืมสิเสียงเพลงปู่อย่าเพิ่งเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก็ได้ปิดปิดเสียงเพลง
เดี๋ยวสันพี่น้องเอาจะสรุปให้
เออ ค่ะ
เดี๋ยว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 ปิดเสียงเพลงก่อน
พี่น้อง อ่า
มันยังบ่พูดล่ะ
เอาให้เฮงๆนะคะ
อ่า อ่าพี่น้อง
นี่ ตัวให้เพิ่นแท่งให้
อืม
คือกันละกับตัวนี้ เห็นบ่ เห็นหุ่งบ่เดิน
บ่ปู
ปีนหัวตอนนั้นปู่
อืมมันมันคือมาตัวนี้
อืมเอาพี่น้องเนาะพิ
ปูมักแต่โตนี่เนาะ
<laughs> อ่าพิจารณาดูครับผมเนาะให้เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อสำหรับปู่บึงกาฬ อ่าให้วงกลม อ่าทั้งสามตัวทั้งสองตัว เนาะ เห็นบ่ เอาขึ้นทั้งก่อนปู
ตัวนี้ละตัวปีนหัว
อืมปีนหัว
โอ้โอ
มันเป็นเก้าเก้าเจ็ดจ้ะ
้ โอ้
อืม
เป็นตัวปิ้นหัว
อืม
พอยกแข้งหน้าปิ้น
อืม
ไอ้สิปีนแบบไรก็ปีน
มันพลิกไปแล้ว เอาไปอ่าพี่น้องนะหลุดมาแล้ว จัดเต็มแล้วนี่ชุดสามตัวนี้แต่ว่าเป็นตัวกลับ
ก็อย่าลืมกลับหัว
อ่า โอ้โอ้
อันนี้มันเก้าอันนี้มันหกหกเจ็ดมันบ่อันนี้มันเก้าเก้าเจ็ดอันที่เพิ่นซื้อให้
อ่า ครับผม
ว่าสิให้เพิ่นคืนอยู่ว่าสิมานำตัวนี้ <laughs> เพิ่นว่าบ่เป็นหยังหลวงปู่
<laughs> เอาพี่น้องนี่ตามนั้นได้ครับเด้อกลับหัวก็ได้
อืม
นะเพราะว่าเพิ่นว่าได้ปีนแห่งหน้าเด้
อืม อืม
อ่าเป็นความฝันปูฝากตอนเอฟซี
ก็ค่อยเอาตัวนี้เถียงหน้ามันเป็นหกแต่เก่าอ่ะ
โอ้ปกติหัดฝันเห็นแห่งหน้าจะเป็นหก
เออแต่ที่นี่ต้องหมดเลยตัวซื้อสามร้อยเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหน่อยจักหน่อย
อืม
นี่อันอันนี้ต้องหมดเก้าเก้าเจ็ดนี่
อืม
อืมเก้าเก้าเจ็ดน้ำในปูเขาสิบ่เห็น
อืม อืมเอาเลย
เพิ่นซื้อวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
วันที่สามเพิ่นซื้อให้
โอ้ อืม
เพิ่นซื้อให้วันที่สาม
อืม
วันนี้อันนี้ค่อยเอาเมื่อคืนนี้
โอ
มันก็ตัวเดียว้กันนั่นละ
ตัวเดียวกันเพียงแค่กลับหัวนะปูเนาะ
อืม อืม
เอา
เอาพุละให้ที่เจ้าไม้อีกจ้องวัด
อ่าเอาตามนั้นครับ
อ้วน บัดช่วงสุดท้าย
ครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านครับผม
อ๋อ